มาถึงอีกหนึ่งเรื่องผู้ชมครับเป็นชาวบ้านครับเสร็จจากกรีดยางเสร็จก็นั่งล้อมวงกันเล่นไพ่ครับพอเล่นไพ่คลายเครียดกันก็ไม่ได้มากอะไรหรอกครับปรากฏว่ามีชายอ้างว่าขอเก็บส่วย
อา
เล่นพนันเล่นได้แต่ผมมาเก็บส่วยส่งให้กับผู้การอุดรธานีครับ
อ้าว
ผู้การสุวรรณเชี่ยวนาวินธวัช
ผู้การสุวรรณบ่
ครับผม
อ๋อบ่ทันฮู้เลยว่าผู้การเลาชื่อมาหยังจักผู้ใดมาใหม่ซั่นเนาะ
สุวรรณเชี่ยวนาวินธวัช
สุวรรณ
ครับผม
อ๋อ
เพราะว่าเข้ามาเนี่ย เพิ่นมาแนะนำตัวไว้เบิดแล้วล่ะแต่ว่าผมก็เลยมาเดินงานให้
อืม อืม
เพิ่นว่าเพิ่นว่าฝากไว้กับสืบ บางหม่องก็ให้ความร่วมมือบางหม่องก็บ่ให้ความร่วมมือ
เก็บมื้อละเท่าใดบัดนี้ของผู้การให้มาเก็บมื้อละสามร้อยบ่
อ่าไอ้ย้ายให้มื้อละสามร้อย
มีการต่อรองเรื่องของจำนวนเงินกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีชื่อสุวรรณสุวรรณที่ว่าเนี่ยคือชื่อของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีครับพลตำรวจตรีสุวรรณเชี่ยวนาวินธวัช
ค่ะ
คือมีผู้ชายมาสองคนแล้วมาอ้างอ่ะ นะมาอ้างแล้วพาดพิงไป
ค่ะ
เก็บ
ถึงผู้การจังหวัดครับ
เก็บมื้อละเท่าใดบัดนี้ของผู้การให้มาเก็บมื้อละสามร้อย
เรียกเก็บส่วย จากคนขายหวยใต้ดินชาวบ้านที่เล่นการพนันนะมาเก็บครั้งละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทคือชาวบ้านเองเนี่ยก็อัดคลิปเมื่อสักครู่ได้ยินเสียงนะแต่ก็ชัดเจนแล้วแหละว่าพฤติการเป็นอย่างไรนะอยากจะให้มีการตรวจสอบว่าจริงหรือเปล่าผู้การสั่งให้ลูกน้องมาเก็บเงินเก็บส่วยจากชาวบ้านใช่หรือไม่ทางป้าหลาดครับเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยให้ข้อมูลว่าวันเกิดเหตุสิบสี่กุมภาพันธ์กลับจากสวนยางมานั่งล้อมวงเล่นไพ่อะนะเล่นคลายเครียดนะ
ค่ะ ค่ะ ยอมรับกันตรง ๆ อะนะ
ตรงๆเลยแล้วผู้ก่อเหตุขับรถกระบะมากันทั้งหมดสองคนอ้างว่ามาเก็บส่วยให้กับผู้การคนใหม่ชื่อสุวรรณนั่นแหละที่เห็นไปตอนต้นคลิปนะครับบอกว่าต้องเก็บให้วันละห้าร้อยบาททางป้าหลาดเองเนี่ยก็กลัวโดนจับอ่ะชาวบ้านนะก็ยอมรับว่าผิดอ่ะเล่นไพ่กันน่ะนะ
อืม อืม
นะก็เลยขอต่อรองได้ไหมห้าร้อยบาทมันเยอะไปอ่ะขอจ่ายวันละสามร้อยบาททางผู้ก่อเหตุบอกอีกก็ต้องจ่ายล่วงหน้าสามวันด้วยแล้วระหว่างที่พูดคุยอ่ะ
ค่ะ
หลานเขยของป้าหลาดถ่ายคลิปเอาไว้ได้เพราะสงสัยว่าเอ๊ะมันตำรวจจริงหรือเปล่าอ่ะก็เลยส่งข้อมูลให้ไปตรวจสอบเนี่ยนะครับแล้วคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นมิจฉาชีพคือชาวบ้านเองก็ไม่เชื่อหรอกว่าเป็นผู้การสั่งให้ลูกน้องมาเก็บเงินจากชาวบ้านแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามก็อยากจะให้เร่งตรวจสอบเพื่อความชัดเจนครับ
ค่ะ
ผสมสิบ
ผสมเชฟ
จ้ะ
อ่าเพิ่นเก็บมื้อละจักบาทเพิ่นว่าน่ะ
เพิ่นจิเก็บมื้อละห้าร้อยก็เลยให้เพิ่นสามร้อยจับ
เออบัดตอนนี้เพิ่นว่าเพิ่นเก็บให้ผู้ใด
เพิ่นว่าเก็บให้อันผู้การนั่นสุวรรณ
อ๋อว่า
ว่าผู้การไหมเมื่อวานนี่มามาแล้วมันรอบแรกเราบ่มีให้แกวันนี้แกก็ไปเลยว่าโทรมาบอกว่ารอบสองสิกลับมา
อ่า อ่า
เลยกลับมากลับมาก็เลย บ่ได้ให้แกน่ะบ่มีเลย
อ้าวทีนี้ต้องถามคนที่ถูกพาดพิงหน่อยไหม
ค่ะ
ผู้การสุวรรณน่ะ
เออ จำชื่อได้แม่นเลย สุวรรณ สุวรรณน่ะค่ะ
<laughs> สุวรรณเนี่ยนะผมพูดชื่อย้ำหลายครั้งเลยเนี่ยนะครับนะก็ไปตรวจสอบดูครับสอบถามไปยังพลตำรวจตรีสุวรรณเชี่ยวนาวินธวัชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีนะตัวจริงเลยนะครับชื่อในตำแหน่งด้วยนะในปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่าท่านติดราชการอยู่ที่กรุงเทพท่านทราบเรื่องแล้วนะครับยืนยันว่าไม่จริง
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีนโยบายให้ผู้ใต้บังคับบัญชาไปเรียกเก็บสวย ตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะสองคนที่มาเนี่ยที่มาเก็บเงินจากชาวบ้านเนี่ยนะครับเป็นมิจฉาชีพครับแล้วแอบอ้างชื่อผู้การไปหลอกเงินจากชาวบ้านเนี่ยนะครับตอนนี้สั่งการให้ตำรวจในพื้นที่ล่าตัวมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดเพราะว่าปล่อยไว้เนี่ยทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงในนะของเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
ตำรวจจังหวัดอุดรธานีเนี่ยเดือดร้อนนะเสียหายแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วยตอนนี้อยู่ระหว่างการตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับแหมแบบนี้กระตุกหนวดเสือจริงๆ
แหมกระตุก
เออ
<laughs> กระตุกหนวดเสือ
ค่ะ
อย่างว่า
ครับ
โอ้ ภัยมาทุกทางจริง ๆ นะคะ เรานี่อยู่บ้าน อยู่บ้านบางทีก็มีโทรศัพท์มาหาแก๊งคอลเซนเตอร์บ้าง
เออ
ค่ะ
ครับ
อ่า บางทีอยู่บ้านก็มีตำรวจมาหาถึงที่นะคะ
อืม
ไม่แล้วนี่คือถึงขั้นอ้างถึงขั้นผู้การไง
ค่ะ
ไม่ใช่ตำรวจธรรมดา
เนาะ
ใช
ไงไปถึงขั้นผู้การแล้ว
่ อา
ครับ
นะคะ
แต่ว่าคุณ คุณป้าเล่น เล่นไพ่แบบนี้ ก็ ก็ ก็ไม่ได้ใช่ไหม
มีความผิดอยู่
เอาไม่ได้ค่ะผิด
ไม่ได้นะ
แล้ว
อยู่แล้วไง
<chuckles> เออไม่
ใช่
ป้าถึงป้าถึงแบบตอนแรกแบบเอาไงดีเรารู้อยู่แล้วว่า
ได้นะ <chuckles>
เออ
เราผิดอ่ะนึกออกไหม
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ